สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมันวันนี้ใจพาออกนอกบ้านใจจะพามาดูดอกไม้ข้างทางที่ออกหลังจากใบไม้ผลินะเริ่มกำลังจะออก เราไปดูดอกไม้กันเลยค่ะ นี่ค่ะดอกไม้ข้างทางเรา กำลังขึ้นเลยแต่ไม่รู้ว่าใครตัวนู้นโดนเหยียบไปแล้ว
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะก็ชื่อเกล็ดหิมะนะ
ชื่อของเขาดอกบัวดินเนาะเหมือนดอกบัวสวรรค์บ้านเราอะแต่ก้านเขาจะสั้นกว่าจะไม่สูงกว่าเนื้อดินประมาณสัก10 เซนประมาณนี้ค่ะ ไม่สูงมาก ตอนนี้ก็เต็มถนนข้างทางเลย เขาจะมีหลายสีนะประมาณเห็นที่เราใจเข้าไปดูนะจะมี80สายพันธุ์ หลากหลายสีแต่ที่นี่ที่ใจเห็นก็จะมีสีเหลืองสีขาว สีออกชมพูแล้วก็สีม่วงที่เห็นอยู่ แล้วก็ลักษณะดอกก็จะแตกต่างกันไปแต่ละพันธุ์ ใจเจอสีเหลืองแล้ว แล้วก็จะมีสีขาว ใจจะให้ดู นี่ไง สีขาว แต่เขาจะบานไม่นานนะประมาณสัก 2-3 วันแล้วเขาก็จะหุบ แล้วก็ค่อยๆเหี่ยวโรย ถ้าเป็นบ้านเราเราก็ว่าสวยนะแต่ที่นี่เขาเป็นเหมือนว่าเป็นธรรมดาของเขาอะ แต่เราเห็นเราก็ตื่นเต้นเนาะ เราเป็นคนชอบดอกไม้ เดี๋ยวใจจะพาแวะเข้าไปในสวนดูต้นกระเทียมเราว่างอกหรือยัง เพื่อนๆสังเกตดูต้นกระเทียมเราก็จะออกแล้วนะคะ อันนี้ต้นกระเทียมป่านะคะ สังเกตดู นี่นะคะ ขึ้นแล้ว นะคะ เริ่มขึ้นแล้ว ใจมาปลูกไว้ตั้งปีที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นชื่อผลไม้ของต้นนี้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นภาษาไทยแปลว่าอะไรแต่รู้แต่ว่ายูฮันนิสเบีย ทำแยมอร่อยมากค่ะตัวเนี้ย จะมีรสชาติเปรี้ยวนำหน้าแล้วเวลาสุกแล้วจะเป็นสีแดง ตอน ยังไม่แก่ก็จะเป็นสีเขียวๆอ่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันช่วงที่ว่ากำลังออกดอก เดี๋ยวใจจะพามาดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เขาเพิ่งจะแตก ใบนะคะ เห็นไหมคะกำลังจะแตกใบ เขาเพิ่งจะเริ่มออก ยังเป็นตาตาอยู่เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเมื่อ ออกใบสีเขียวดีแล้วใจจะมาให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคลองเล็กๆที่ข้าง บ้านใจนะ ไม่ไกลจากบ้าน แล้วข้างในน้องก็จะเป็น สระว่ายน้ำเป็นสระว่ายน้ำธรรมชาติอ่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิด จะมีคนถีบจักรยานผ่านไป เขาทำที่เก็บจักรยานไว้คนที่มารถไฟฟ้าเขาก็จะจอดไว้ เนี่ย ทำดีมากเลยอ่ะ บ้านเราไม่มีอย่างนี้นะ หลังจากใจพาเดินดูดอกไม้เนาะใจก็ จะกลับบ้านแล้ว ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ